การที่จะตกปลาแบบของแท้นะครับเราต้องใส่เสื้อของแท้ด้วยนะครับนี่เลยของแท้ต้องฟันเหลือง ครับดู แยงของแจ็คแปปโฮนะฮะ ร้อยยี่สิบห้าบาทนี่เงินไม่ได้สักตัวเลย เย้ แล้วมาแล้ว ของงานของแท้ครับนี่เลยเหยื่อปลอมนะสวัสดีครับผมบอลนาโนนะครับวันนี้นะครับผมว่าเอาคอนเทนต์นะครับวันนี้เลย ผมเห็นแบบว่ากระแสแบบว่าของแท้ก็คือเหยื่อปลอมกบยางของแจ็คแปปโฮอ่ะเขาออกกันแหละ ใครที่ตามมาจาก TikTok นะเดี๋ยวผมให้สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่คอมเมนต์แบบโดนๆเลยเดี๋ยวให้สองตัวนะครับสำหรับกบยางเดี๋ยวสุ่มแจกให้ด้วยนะครับบอกกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับนี่เลยผมไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะๆนี่ครับ อันนี้คือไม่ใช่ของแท้นะไม่ใช่ของแจ็คแปปโฮนะอันเนี้ยคืออันนี้คือของมั่วก่อนเดี๋ยวผมไปซื้อเลยในตลาดสดๆนะผมไม่ได้ลงสต็อกของด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อที่ร้านค้าเลยที่เขาลงนะครับตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ร้านนะการที่จะตกปลาแบบของแท้นะครับเราต้องใส่เสื้อของแท้ไปด้วยนะครับนี่เลยนี่ครับตอนนี้ผมก็ใส่เสื้อของแท้มาแล้วครับของผมนะบอกเลยเสื้อ limited นะครับอาจจะมีน้อยนะครับเพราะมีลายเซ็นตรงกลางแค่นั้นแหละ คือ วี หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะดีดมาเลยแบบเสกมาเลยนะหนึ่งสองเริ่ม นี่เป็นไงพร้อมไหมล่ะผมบอกแล้วแค่นั้นแหละเดี๋ยวผมมาซื้อของก่อนเลยนะเดี๋ยวอย่างแรกเปลี่ยนเหยื่อก่อนคือการที่เราจะไปตกของแท้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับไปซื้อของก่อนก็คือเขามีหลายสีเลยเดี๋ยวไปดูที่ร้านไม่รู้ด้วยว่ากูไม่ได้เทคทางร้านไว้ด้วยนะเดี๋ยวไปเล่นเลยก็คือเดี๋ยวเราไปใส่เลยไป let's go ตัดไปดูที่ร้านเลย let's go ตอนนี้ผมถึงร้านป้านกแล้วนะครับนี่เลยหน้าเคหานะครับก็คืออยู่หน้าธาดลน่ะ เรียกหมู่บ้านธาดลนะครับคลองเจ็ดนะครับนี่เลยมาดูนี่สินค้านะครับนี่เลยมีหลายสีจัดนะฮะ นี่ถ้าเราโดเข้าไปเขาจะรู้ว่าถามจริงอ่ะดูดิก็คือแบบมีหลายตัวจัดดู นะครับของแท้ต้องฟันเหลืองแค่นั้นน่ะ ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปจัดเลยนะเดี๋ยวผมจะครับให้แจกนะครับ เอฟ ซี สองตัวนะครับเพราะว่าผมซื้อมานะครับผมอาจจะไม่ได้เก็บไปแล้วผมไม่ค่อยชอบการตกปลาอะไรแต่ผมจะไปลอง reaction ของแจ็คแปปโฮเขานะครับว่าของพี่เขาดีจริงหรือเปล่านะครับนี่เลย เราก็จัดไปสองตัวพอดีเลยนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี นะครับที่เขาอยากจะได้จริงๆนะครับเพราะว่าผมซื้อไปเนี่ยถ้าผมซื้อไปห้าตัวเนี่ยผมไม่ได้เก็บอยู่แล้วแต่เนี่ยคือผมซื้อไปสองตัวนะครับในวันที่ผมใช้เมื่อไหร่นะครับแล้วน้องๆนะครับที่ตามมาจาก TikTok นะครับก็นี่เลยนะครับมันก็จะมีนะครับคำคมเนี่ยตามนี้เลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ไอช่อนที่ว่าแน่ยังโดนเหยื่อของแท้อ่ะน้องดูดิแม่งมีแต่ละคอนเทนต์อ่ะมึงดูเนี่ยเห็นปะแม่งมีหลายอันนะผมบอกเลยอันนี้คือเดี๋ยวให้น้องๆ เอฟ ซี นะครับที่ตามมาจากใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับก็กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อของแท้เนี่ยไปตีเลยนะครับก็นี่เดี๋ยวผมซื้อมาสองสีนะแต่ร้านเขามีหลายสีนะครับฝากร้านป้านกด้วยนะครับก็อยู่หน้าหมู่บ้านธารดลนะครับคลองเจ็ดนะครับตรงข้ามบิ๊กซีนะครับมากันได้เลยพิกัดร้านนะครับนี่ของมึงจะมีสต็อกตรงนี้นะก็ร้านเขามีหมดไม่ว่าจะอาหารปรุงอาหารเป็ดอาหารไก่นั่นแหละเดี๋ยวผมซื้อเลยสองตัวนะครับก็เดี๋ยว เนี่ยอาจจะรวบไปหมดเลยแต่ว่าโดไปน้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลย action ตอนไปเลยโอเค let's go มาครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาแล้วนะครับนี่เลยผมซื้อมาให้สองตัวนะครับให้ เอฟ ซี จริงๆเลยนะครับสำหรับคนที่ตามมาจากใน TikTok นะครับโอเคป่ะผมฝากคอมเมนต์นะครับว่าของแท้ของแท้แท้วะนะครับเน้นว่าของแท้พออ่ะนี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู reaction เขาก่อนเลยนะเดี๋ยวหมายเดี๋ยวผมไปตามไล่หาแบบสดๆเลยสองสีนี้นะครับ อ่ะผมจะใช้นะครับสีแดงนะครับเพราะว่าผมชอบในตัวสีแดงของเขาอยู่แล้วนะ ผมชอบในตัวสีแดงของเขาอยู่แล้วนะครับของแจ็คแปปโฮเนี่ยแล้วรถผมก็สีแดงด้วยแล้วเสื้อผมก็สีแดงด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดู reaction ของของจานแจ็คกัน ก็นั่นแหละใครที่อยากรู้นะมีแบบว่าตอนนี้เหมือนว่าเขาลงตามร้านค้าแล้วอ่ะไปดูกันได้เลยนะครับน้องนี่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 ของแท้ต้องฟันเหลือง นี่ครับ นี่ดูนะฮะเขาไม่มีการหลุดซีลแบบ คิว โอ คิว เอ อะไรของเขาไม่รู้นี่ข้างหลังที่เขียนว่าของแท้นะครับของแท้นะคนที่ใช้เนี่ยก็ต้องของแท้เหมือนกันนะครับผมบอกกันเลยนะคนที่จะใช้เนี่ยก็ต้องของแท้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ กับปลาช่อนหนอเขายิ่งลงเพลงปลาช่อนปลาช่อนอะไรอยากกินปลาช่อนปลาช่อนดูกูนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ ลองลอง อุ้ย นี่นี่ reaction ดีว่าดูนี่ดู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  นี่เป็นไงไง reaction นี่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 หัวเด้งด้วยเป็นไงครับดูดูดูนี่ไง reaction เป็นไงผมบอกแล้ว reaction นี่มาจัดมา เดี๋ยวเราไปลองกันในน้ำเลยดีกว่าของแท้นะครับฝากด้วยของแจ็คแป๊บโฮหรือแจ็คแมคโคนะอ่ะไปดูกัน ดูนะฮะดูนะฮะอันนี้คือแบบ ดูครับ reaction เขาไม่ธรรมดาผมบอกเลยแกนะได้ปะ ได้ปะ นี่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 มาดูนี่ครับผมบอกเลยครับ นี่นี่เดี๋ยวมาดู reaction ของเขา โอ้ย ดูนะฮะนี่คือแบบตีกลางคลองโชว์ก่อนนะนี่คือไม่ได้ตีของจริงหรอก นี่ดู ดูครับดู เป็นไงมาเป็นน้ำ ถ้าได้ปลานี่กูฮาเลยนะ แล้วผมไม่เคยตีด้วยครั้งแรกด้วยดูครับทุกคนว่าผมจะได้หรือเปล่าถ้าผมตีอย่างเงี้ย นี่นี่นี่เป็นไงครับนี่นะอันนี้คือหัวแดงๆนะครับ ผมตีให้มาสองสามไม้พอเดี๋ยวจะไปหาหมายตีครับดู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  เยี่ย ดู ดูนะครับอันนี้คือหมายคลองเลยแบบได้ได้แบบโดนๆเลย นี่ดูนะฮะ บอกแล้วการใส่ของแท้นี่คือต้องตีแบบของแท้นะครับ นี่ดูดูแจ็คของแจ็คแปปโฮนะฮะ อันนี้คือการแบบตกไม่ให้ปลาเห็นนะผมบอกก่อนนะ น้องๆ เอฟ ซี อาจจะบอกว่าเฮ้ยที่กวนตีนอะไร ไม่ใช่ครับนี่คือตกแบบไม่ให้ปลาเห็นตัวนะครับ นี่นี่เป็นไงครับดู ดูครับนี่ดูนะดูนะครับผมบอกก่อน เป็นไงได้อะ มาเป็นน้ำอ่ะ ขออนุญาตลงก่อนเดี๋ยวตก ดูครับดู เป็นไง อันนี้คือมาแบบตีน้ำเป็นฟองนะ ตีน้ำเป็นฟองอ่ะดูดิ แม่งเหยื่อปลอมปะวะแม่งไม่กินปลาแม่งไม่กัดเลยอ่ะ อีกทีหนึ่งดิลองทีหนึ่งดิ เอ้า เหี้ยติดต้นไม้ เอาลงละเหี้ยติดต้นไม้จริง เย้ยปลาหายหมดแบบนี้ เฮ้ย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 เหมือนเหมือนเหมือนจะมีตัววะ เห็นนะเห็นนะ เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึง เมื่อกี้มันน่าจะแบบเหมือนเหมือนจะมีตัวนะระวังนะเว้ยแต่ต้องระวังแบบของแท้เกี่ยวหน้านะ เอ้า ยังติดต้นไม้แยะมึงดูดินี่ มึงดู โอ้ไอ้เหี้ย เย้ยตีไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยมาตามมา นี่ลองแบบหน้าเขื่อนเลยดูนะอันนี้คือแบบลองหน้าเขื่อนเลยนะนี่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 ดู นี่ไง ดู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 ตีเป็นฟอง มาเป็นน้ำอ่ะดูดิคิดว่าตัวอะไรมา เป็นไงฮะ ดูดูดูอีกทีนึงนี่คืออีกทีนึง อีกทีนึงนะฮะ โอ้ดูดูนี่คือแบบระยะไกลนะ เห็นวิ่งเมา วิ่งเป็นเส้นนะฮะดู โอ้โหคุ้มจัดนะครับร้อยยี่สิบห้าบาทดูดิ น้องๆหนูๆว่าพี่จะได้ปะวะวันนี้ถามจริงเหรอกูว่าคงไม่ได้อ่ะ ไปครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่อื่นมั่งเดี๋ยวเรา warp ที่อื่นมั่งตรงนี้น่าจะไม่ได้นะครับไปผมเปลี่ยนจุดใหม่แล้วนะครับนี่มาดูครับใต้สะพานนะ ฟิวน่าจะโดนนะครับเพราะไม่ค่อยมีคนยุ่งนะครับดูดูว่ามันจะโดนหรือว่ายังไงนะครับ อุ้ย เหี้ย เป็นไงดูของแท้ ครับ มาเป็นเส้น โอ้โหน้องๆว่าพี่จะได้วะอ้วไม่น่าจะได้หรอกงานนะผมเชื่อได้เลย เชื่อได้เลยว่าน่าจะไม่ได้อ่ะ นี่แบบชิปแบบชิป การตกปลานะครับต้องใจเย็นๆนะบอกให้นะ ใจร้อนไม่ได้นะครับใจร้อนนี่คือไม่ได้นะครับผมบอกก่อนนะ นี่ครับ คือแบบปลอมเลย เฮ้ยปลาช่อนนั่งไปไหนหมดวะ นี่นะผลงาน ผลงานของแท้ครับนี่เลยเหยื่อปลอมนะผมดูครับ ไงปลาช่อนไม่แดกครับแต่ปลานิลแดก ถามอ่ะไม่เชื่อถามลุงเลยลุงเมื่อกี้ผมตกจริงป่ะ เนี่ยผมตกได้อะลุง ไงผมบอกแล้วนี่ครับผลงานของแท้นะ เนี่ยเป็นไง เนี่ยเนี่ยผมตกได้นะครับ เอออ่าเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาฝากลุงไว้ก่อน เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะลุง มาครับหมายต่อไปครับนี่หมายแบบหมานหมานเลยนะอันนี้คือแบบหมายมันหมานเลย เทสกบยางนะ เทสกบยาง พอไปก่อนนะเดี๋ยวเขาเกี่ยวเกี่ยว แบบเทสกบยางอะ เสียงรถ reaction ดีป่ะนิ่งเป็นน้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวลุง reaction ดีไหม แบบมันมันไปดีไหมเนี่ยลุง reaction เลยลุงแบบ reaction มันดีเปล่า ว่า
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีตะกั่วมันจะไปไกลได้ไงเรา
ดีดิเนี่ยกบยางของแท้มันก็บอกอยู่
มันมันต้องมีตะกั่วเนี่ย
ไม่เป็นไรแบบนี้ได้เลยลุงปลากินแล้วเนี่ยกัดมาเกือบยี่สิบตัวจริง
ใช่เหรอ
ลุงตีดีๆนะระวังมันเกี่ยวคนนะ อย่าไปลุงโชว์หน่อย
อ้าวมันไม่ไปอ่ะ อ๋อยังไม่เปิดหน้า
ดูเดี๋ยวมึงดูลุงตีแค่นั้นแหละ
โอ้ ย
จัดหน่อยลุงจัดหน่อย นี่เป็นไง
เออเขาท่าว่า
ดู reaction ด้วยเอาดิจัดไปลุงปิดหน้ารอบ
เออเข้าท่าเข้าท่า
ได้อะ
เออไอ้นี่ทำเองเปล่า
เนี่ย ทำนี่เลยคือมาโปรโมทเจ้าของเลยเนี่ยของแจ็คแมคโครเนี่ย
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นี่มันเหยื่อ เอาเหรอ เนี่ย
เนี่ยของแจ็คแมคโครเนี่ย
ตัวไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
ร้อยยี่สิบบาท เด็ดๆแล้วเนี่ยเจ้าของเสื้อเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเหรอโปรโมทใช่ไหม
เนี่ยกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูแท้เพลงเนี้ยเลย เนี่ย
ได้ได้ไหมไอโดอ่ะ
ได้ไหมโอ้ผมได้ปลาสวายมาแล้วหลายตัว
ได้ไหม เหรอเออเขาท่าว่ะ
เนี่ยตีตัวเนี้ยกินหมดนะไม่ว่าจะปลาสวายปลาตะเพียนกินหมดเนี่ย อุ้ย เฮียติดต้นไม้ ติดต้นไม้แกดูนี่นี่ต่อให้มาเส้นไงอ่ะแม่งก็ไม่แดกผมอยู่ดีนะผมเจอหมายใหม่ครับผมบอกเลยไม่รู้ <laughs> นาคนอื่นหรือเปล่าเฮีย นี่นี่มาดูมาดูมาดู มาดูฮะนี่ ทำได้ยินเสียงลูกซองผมวิ่ง มาดูครับนี่เป็นไงวิ่งเป็นน้ำ ดังจุบจุบจุบนะครับไม่รู้ว่าหมายนี้จะกินหรือเปล่านะครับผมตีแค่สี่ห้าหมายนะครับ ตีไม่เคยลงน้ำเลยที่เหี้ย แต่ว่าเขาต้องมีตะกั่วนะครับแต่ผมไม่มีตะกั่วนะ มันต้องใช้ตะกั่วไม่ใช่เหรอวะ มาเป็นเส้นเป็นไงทุกคนว่าผมจะได้ป่ะวันนี้ผมว่าผมไม่น่าได้หรอก ดูนะครับดูดู เอาขึ้นแมงบนอีกอะ ที่มันเป็นอะไรวะ ตกปลาใจเย็นนะครับ ถ้าใจไม่เย็นก็โดนเจ้าของนาเล่น นี่ลงน้ำแล้ว ดูเลยกบยางของแท้ อุ้ย มาแล้วครับดู วิ่งเป็นน้ำดูครับวิ่งเป็นน้ำ วิ่งเป็นน้ำดู เอ้ยเหมือนเหมือนมีตัวมาว่ะ ว่าอีกทีหนึ่งได้มึงคอยดูเลย อ้าวทำไมไม่ได้วะเมื่อกี้บอกอีกทีหนึ่งได้ ทำไมไม่ได้วะไออีกไม้หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปจากนี้นะครับเพราะผมไม่รู้นะครับว่าเป็นใครเขาเลี้ยงปลาไว้หรือเปล่า อุ้ยนี่กลางกลางน้ำเลย ดูนะครับดู reaction คิดว่างูน้ำ ยังไงมานะดิมานะดิ อุ้ยดูนะครับวิ่งเป็นเส้นอย่างนี้ปลายังไม่แดกอ่ะ ไปสรุปแล้วปลาไม่แดก ไม่ได้เปิดประตูมั้ง หมานี้เสี่ยงจัดหน้าบ้านคนอ่ะมึงดูดิอันนี้คือหน้าบ้านเขาเลยนะมึงดู บอกเลยหมานี้เสี่ยงจัด จะได้ปลาหรือจะได้ลูกซองแทนนะเนี่ยพี่ เฮ้ยขอโทษขอโทษดีครับผมไม่ได้ตั้งใจ อยู่ว่าไง ของแท้ติดอุ้ยของแท้ติด ของแท้ติด อีกรอบนึง ไปครับยังไงต้องตีหน้าโดนครับ การที่ใส่เสื้อของแท้นะครับต้องตีแบบไม่ใช่ของแท้นะ มึงดูมาเป็นเส้นเป็นไง คนว่าผมจะได้มั้งไหมเนี่ยถามจริงเหรอน้องๆ เอฟ ซี ที่ดูมาเนี่ยพี่ว่าพี่น่าจะไม่ได้แน่เลยว่ะน้อง ตีมาหลายหมายแล้วไม่ได้สักหมายเลย เอาจริง แบบตีมาเกือบสิบหมายแล้ว ไม่เลยไม่เป็นปลาเลยว่ะปลาไม่ขึ้นเลยแม่งแม่งไม่โดนทั้งตัวเลย นี่ไง เอา ไม่โดนเลยนะครับบอกเลยนะ แต่ตีมาไม่ว่าจะคลองนาหรืออะไรนะครับน้องๆมีที่ไหนแบบว่าแนะนำพี่บ้างไหม ตีมาแล้วแบบปลาไม่โดนเลยเดี๋ยวดูอีกไม้นึงนะนี่คือแบบตีไม่เล่นนะ ไม้นึงนี่คือแบบตีแบบแจ่มๆเลยอ่ะดูนะครับ มาแล้วมาแล้วไม้อะ แม่งไม่มาเลยว่ะ แม่งเหมือนที่พี่แจ็คบอกเลยว่ะจำคำนะแจ็คไว้นะถ้าตกปลาไม่ได้ให้ไปซื้อที่ตลาดหรือไปซื้อที่อะไรเนี่ย ไม้คือแบบแจ่มๆเลย นี่คือแบบดีๆเลยนะครับ เป็นว่าพอเป็นเพราะว่าผมตกครั้งแรกหรือเปล่าวะ แต่ว่าเหยื่อปลอมเขาดีนะครับวิ่งมาเป็นน้ำเลยดูดิ ไปครับ น่าจะไม่ได้อะดูตรงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนฝั่งมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือแบบทุ่งแบบทุ่งเยอะเลยนะ โอ้จะติดไหมเนี่ย ขอตีไกลๆหน่อยวะ หัวติด เว้ยพอได้จ้ะ เทสดี้
บอนนี่ มาแล้ว
เรียบร้อยมึงคอยดูได้เลยมึงดูแจ็คแปปโฮตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่ามึงดูได้เลย ติดเสาไฟฟ้ามึงเกินไป บอกเลยนะ เป็น นี่ มึงอย่าหาว่ากูแอคมึงดูมึงดูตัวนู้น มึงดูตัวนู้น ตัวนู้นก็ติด นี่เป็นไงครับคนมันเก่งอ่ะมึงก็ต้องเข้าใจอ่ะน้องก็คือได้อ่ะน้องก็คือจะไม่ตีตรงนี้แล้วครับกลับบ้าน นะครับ น้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็เม้นไว้นะครับกบยางของแท้นะครับอืมหรือพิมพ์คำว่าของแท้เท่านั้นนะครับผมจะให้นะครับสองตัวนะครับก็คือตัวที่ผมตีไปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบอลนาโนด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอ่าเดี๋ยวคือเดี๋ยวสุ่มแจกให้นะครับสองคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มานะครับส่วนตัวเบ็ดนะครับพี่อาจจะไม่ได้แจกเพราะว่าพี่ไปเอาของน้องพี่มานะครับโอเคว่าทุกคนและเดี๋ยวเราเจอกันนะครับน้องๆ เอฟ ซี คนไหนที่คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพี่ไปคัดกรองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มแจกสองท่านเท่านั้นนะครับมีสีเขียวกับสีส้มนะครับหรือสีแดงนี่แหละเราเจอกันครับ Let's go ไป